แล้วในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเป็นเทรนเนอร์ไปด้วยกันในเซิร์ฟเวอร์โปรแก Revolution กันนั่นเอง เป็นเซิร์ฟเวอร์ Pixelmon ผสม MMORPG มี quest ให้ทำหลากหลายรูปแบบ แถมมีกิจกรรม แจกโปเกมอน skin สุดพิเศษอีกด้วย ที่สำคัญเทพในเซิร์ฟเวอร์เนี้ยจะเกิดแบบสุ่มให้จับทุก 1 ชั่วโมงเลยนะสำหรับใครที่ชอบ AFK ก็อย่าลืมแวะเข้ามาดูจอกันด้วยนะครับ เนื่องจากโลกสร้างบ้านก็เป็นโลกที่เกิดโปเกมอนเช่นเดียวกัน แล้วสำหรับเทรนเนอร์คนไหนที่ตามมาจากช่อง Dice_abc เพียงแค่ใส่โค้ด DiceXRevo บนหน้าเว็บไซต์ของเซิร์ฟเวอร์ คุณก็จะได้รับของเริ่มต้นไปใช้กันแบบฟรีๆอีกด้วยนะ เอาล่ะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ งั้นเราก็ไปดูระบบเต็มๆกันเลยดีกว่าครับ Let's go กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเต๋า แล้วในวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาผจญภัยกันในเซิร์ฟเวอร์โปรเก Revolution นั่นเองนะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว Pixelmon หรือโปเกมอน 1.16.5 แต่ขอย้ำนะครับจำเป็นที่จะต้องดาวน์โหลดตัวเกมของทางเซิร์ฟเวอร์เพื่อทำการเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์นี้นั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนที่ดาวน์โหลดตัวเกมไม่เป็นเนี่ยคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนดาวน์โหลดไปในตัวด้วย
Okay.
เพียงแค่ทุกคนนั้นกดไลค์คลิปนี้ขอคนละ1ไลค์แล้วเดี๋ยวผมนั้นจะพาทุกคนไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยดีกว่าครับ Let's go ขั้นตอนในการสมัครสมาชิกเพื่อเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์กับวิธีการดาวน์โหลดตัวเกมก็แสนจะง่ายมาก เพียงแค่ทุกคนนั้นมาที่เว็บไซต์ progerevolution.net นั่นเองนะครับ ซึ่งลิงก์เว็บไซต์นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คำอธิบายของคลิปนี้เลยนั่นเองนะครับผมพอทุกคนทำการเข้าสู่เว็บไซต์นี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ทุกคนนั้นมากดคลิกที่คำว่าสมัครสมาชิกกันก่อนเลยนั่นเองนะครับผมอันแรกนะครับให้ทุกคนนั้นใส่ชื่อในเกมที่ทุกคนนั้นต้องการจะใช้ อันที่2นะครับผมจะเป็นทางด้านรหัสผ่านเพื่อทำการเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมแล้วอันที่3เนี่ยจะเป็นการยืนยันรหัสผ่านอีกหนึ่งครั้ง ส่วนอันที่4นะครับจะเป็นทางด้านอีเมล ซึ่งทุกคนก็สามารถใส่อีเมลมั่วก็ได้นะครับแอดมินเขาไม่ได้ fix นั่นเองนะครับผมพอทุกคนนั้นทำการสมัครสมาชิกเสร็จกันไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ทุกคนนั้นกดมาที่
Okay.
home 1ครั้งหรือว่าหน้าหลักนะครับมันจะเด้งหน้าต่างกลับมาที่เดิมนั่นเองนะครับผมจากนั้นให้ทุกคนนั้นเลือกตรงที่คำว่าดาวน์โหลดตัวเกมเวอร์ชัน 2.0 กดคลิกไปได้เลยนั่นเองนะครับผมพอทุกคนกดคลิกมาแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งหน้าต่างแบบนี้ ก็ให้ทุกคนนั้นกดที่คำว่าดาวน์โหลด แล้วก็กดที่คำว่าดาวน์โหลดต่อไปอีกหนึ่งครั้งนะครับเพียงแค่นี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลดตัวเกมของทางเซิร์ฟเวอร์แล้วนั่นเองนะครับผมพอดาวน์โหลดเสร็จก็ทุกคนนั้นกดคลิกไปได้เลยนั่นเองนะครับผมเขาก็จะเด้งหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา ให้ทุกคนนั้นกด more info นะครับผมจากนั้นก็ run ไปได้เลยนั่นเองนะครับผม รอสักแป๊บนะครับผมเขาก็จะเด้งหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา ก็ให้ทุกคนนั้นเลือกโฟลเดอร์ที่ทุกคนนั้นต้องการจะจัดเก็บตัวเกม จากนั้นกดอันนี้ไปได้เลยนั่นเองนะครับผมเพียงแค่นี้นะครับผมทุกคนก็จะได้ตัวเกมของทางเซิร์ฟเวอร์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมพอทุกคนได้ตัวเกมแล้วเนี่ยก็ให้ทุกคนนั้นกด double click ไป1ทีนะครับผมของตัวเกมเนาะพอมันเด้งหน้าต่างตัวเกมแบบนี้ขึ้นมา ก็ให้ทุกคนนั้นใส่ชื่อตัวละครพร้อมกับรหัสผ่าน ที่ทุกคนนั้นได้ทำการสมัครไปหน้าเว็บไซต์เมื่อสักครู่นี้กรอกใส่ไปตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผม แต่สำหรับคนไหนที่อยากจะปรับค่าแรมของตัวเกมของทางเซิร์ฟเวอร์ก็ให้ทุกคนนั้นกดคลิกที่ฟันเฟือง แล้วก็ปรับได้ตามใจชอบตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับวิธีการดาวน์โหลดก็มีเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้งั้นเราก็ไปประจนภัยกันในเซิร์ฟเวอร์กันเลยดีกว่าครับ Let's go. พอทุกคนเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ทางเซิร์ฟเวอร์เขาก็จะให้ทุกคนนั้นเลือกโปเกมอน starter มา 1 ตัว ซึ่งผมก็ได้ทำการเลือกไอ้เจ้าตัวนี้มาเป็นคู่หูในการเดินทางครั้งนี้นั่นเองนะครับผม ส่วนทางด้านข้อความด้านหน้าตรงนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับการแนะนำตัวของทางเซิร์ฟเวอร์ หากคนไหนมีปัญหา หรืออยากจะติดต่อแอดมินสามารถติดต่อได้ที่ช่องทาง Discord ของทางเซิร์ฟเวอร์เลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งลิงก์ Discord หรือลิงก์ช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คำอธิบายของคลิปนี้เลยนั่นเองนะครับผมโอเค ส่วนไอ้เจ้า NPC ตัวนี้นะครับผมจะเป็นทางด้าน NPC แจกเข็มทิศเมนูวาร์ปนั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนที่เข้ามาใหม่ทุกคนก็จะได้อยู่ในตัวแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดทุกคนนั้นเผลอทำหายเนี่ยทุกคนก็สามารถมารับได้ที่ NPC ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับเขาก็จะมีแจกอยู่ 2 อย่างเนาะระหว่างกระเป๋ากับเข็มทิศนั่นเองนะครับผมแต่เจ้าเข็มทิศนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เอาไว้วาร์ปนะครับเขายังมีระบบซ่อนอยู่ในนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมระบบแรกนั้นก็คือ Water Test นั่นเองนะครับเป็นระบบการสุ่ม trade โปเกมอนนั่นเองนะครับหากเราไม่ต้องการโปเกมอนตัวไหนนะครับเพียงแค่ทุกคนกดคลิกนะครับผมจากนั้นกดคลิกปุ่มสีเขียวอันนี้นะครับเพื่อทำการสุ่มโปเกมอนตัวอื่นของทางระบบ หรือของทางผู้เล่นคนอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมระบบถัดมานั่นก็คือ Poke Builder นั่นเองนะครับผมไอ้เจ้า Poke Builder นี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับระบบปรับแต่งโปเกมอนนั่นเองนะครับหากทุกคนนั้นต้องการเพิ่มความสามารถหรือว่าปรับแต่งการตั้งค่าของโปเกมอนตัวไหนก็เพียงแค่กดคลิกไปนะครับมันก็จะเด้งหน้าต่างจอยแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งเขาก็มีให้เลือกหลากหลายหมวดหมู่เลยนั่นเองนะครับผมตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติทุกคนนั้นต้องการเปลี่ยนเจ้าโปเกมอนตัวนี้ให้กลายเป็น shiny เนี่ยทุกคนก็สามารถปรับเปลี่ยนได้โดยการใช้โทเค็นนะครับผมเพียง 500 นะครับอันนี้น่าจะขึ้นอยู่ในแต่ละโปเกมอนนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีการเพิ่มเลเวลให้กับโปเกมอนนะครับผมมีการเปลี่ยนสีบอลให้กับโปเกมอนและอื่นๆอีกมากมายนะครับผมอยู่ในนี้เลยนั่นเองนะครับผมระบบถัดมาที่อยู่ในเมนูวาร์ปนั่นก็คือ
Okay.
Pokédex นั่นเองนะครับไอ้เจ้า Pokédex อันนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลการสะสมโปเกมอนนั่นเองนะครับเราสามารถมาดูได้นะครับว่าเรานั้นสะสมโปเกมอนหรือว่าไล่จับโปเกมอนไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมหรือสำหรับคนไหนนะครับที่อยากจะดูนะครับว่าเราจับไปกี่ตัวแล้วก็ให้กด Tab มานั่นเองนะครับเขาก็จะบอกอยู่นะครับว่าเราเนี่ยได้ทำการจับโปเกมอนไปแล้ว6ตัวนั่นเองนะครับผมเหลืออีก900นะครับ6ตัวนั่นเองนะครับผมแล้วทุกคนก็น่าจะมีคำถามนะครับจับครบแล้วได้อะไรนะครับหากทุกคนนั้นจับครบนะครับผมตามเปอร์เซ็นต์ที่แอดมินได้ทำการกำหนดไว้นะครับทุกคนก็จะได้รับนะครับผมสิ่งของพร้อมกับโทเค็นเอาไว้ปรับแต่งในเมนู Builder นั่นเองนะครับผม ซึ่งโทเค็นอันนี้ก็น่าจะหาได้อยู่2รูปแบบระหว่างการทำ quest นะครับผมหรือว่ามาไล่จับโปเกมอนหรือไม่ก็เติมโดยประมาณนั่นเองนะครับผมซึ่งก็มีเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะฮะระบบถัดมานั่นก็คือตลาดโลกนั่นเองนะครับผมไอ้เจ้าตลาดโลกอันนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับระบบการขายโปเกมอนหรือว่าขายของต่างๆนานานะครับให้กับผู้เล่นคนอื่นนั่นเองนะครับผมวิธีการขายนะครับก็ให้ทุกคนนั้นทับ GTS เว้นวรรค sell นะครับเว้นวรรคจำนวนแล้วก็เว้นวรรคราคาที่เราต้องการจะขายนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นผมจะขายเข็มทิศในราคา 50,000 บาทนั่นเองนะครับผมใครซื้อไปนี่ก็บอกเลยนะครับจนแน่นอนนะครับผมสำหรับระบบที่อยู่ในเมนูวาร์ปก็มีเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับผมนอกนั้นนะครับผมก็จะเป็นการวาร์ปไปในสถานที่ต่างๆรวมถึงโลกต่างๆโดยประมาณนั่นเองนะครับผมและเจ้าแผ่นป้ายนี้คืออะไรนะครับผมไอ้เจ้าแผ่นป้ายนี้ก็คือจะเป็นทางด้านเติมเงินโบนัสคูณ2นั่นเองนะครับผมส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านโปรโมชั่นต้อนรับเปิดเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมก็มีหลากหลายตัวละครเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็มีแล้วนี่เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นทางด้าน skin พิเศษนะครับรวมถึง status ด้วยนั่นเองนะครับผมจะแตกต่างนะครับผมจากทางด้าน skin ธรรมดานั่นเองนะครับผมสำหรับไอ้เจ้า status นั่นเองนะครับผมและเจ้า NPC ตัวนี้นะครับผมจะเป็นทางด้าน
Okay.
NPC กระเป๋านะครับหรือว่ากดคลิกที่กระเป๋าตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าสำหรับคนไหนที่กดคลิกมาแล้วนะครับมันไม่มีกระเป๋าแบบนี้นะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยทุกคนก็จะได้ของประมาณนี้นะครับผมรวมถึงจะเป็นทางด้านสมุดด้วยนั่นเองนะครับก็ให้ทุกคนนั้นกดคลิกที่สมุดไปนะครับผมจากนั้นก็ลองมาเปิดดูอีกทีนึงนะฮะทุกคนก็จะมีทางด้านรูปกล่องแบบนี้มานั่นเองนะครับผมซึ่งผมตอนแรกจะมาสาธิตได้ดูนะครับแต่ผมได้ทำการกดใช้ไปแล้วนั่นเองนะครับผมทำให้ผมไม่สามารถมากดใช้ให้ทุกคนดูได้ในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมโอเคและเจ้า NPC ตัวนี้คืออะไรไอ้เจ้า NPC ตัวนี้นะครับผมจะเป็นการออนไลน์รับไอเทมนั่นเองนะครับผมหากกดคลิกที่ NPC นะครับมันก็จะเด้งหน้าต่าง GUI แบบนี้ขึ้นมา อันนี้นะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับของรางวัลนั่นเองนะครับผมโดยเราสามารถมารับได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมเมื่อทุกคนนั้น on ครบตามเวลาที่เขาได้ทำการกำหนดไว้แล้วนั่นเองนะครับผมมันก็จะมีบอกนะครับว่ารางวัลที่จะได้คืออะไรต่างๆนานาโดยประมาณนั่นเองนะครับผมซึ่งณตอนนี้ผม on ครบนะครับผมไป10ชั่วโมงแล้วซึ่งวิธีการดูนะครับผมทุกคนก็เอาเมาส์ลากมาตรงที่สตีฟตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมมันก็จะโชว์เวลาที่เราออนไลน์ไปแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองรับสักหนึ่งอันละกันนะครับว่าผมจะได้อะไรปึ๊บนี่เลยมันก็จะได้เป็นเห็ดอันนี้มานะครับผมกับไอ้เจ้าอันนี้มาซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไรอาจจะเป็นทางด้าน key เปิดกล่องสุ่มก็เป็นได้นั่นเองนะครับผมเดินตรงมาตรงนี้นะครับผมจะพบกับจะเป็นทางด้านไอเทมที่โดนแบนภายในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านไอเทมทั้งหมดนะครับที่เซิร์ฟเวอร์ได้ทำการแบนไปนั่นเองนะครับผมหรือทุกคนสามารถไปซื้อได้ในร้านค้าโดยประมาณนั่นเองนะครับผมแล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านที่รักษาโปเกมอนหากโปเกมอนของคุณเดสมอเร่เนี่ยทุกคนก็สามารถมารักษาได้ที่
No. Okay.
NPC ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมหรือว่าจะรักษาที่เครื่องของ NPC ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะฮะและไอ้เจ้า NPC ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นการอัปเกรดดาวนั่นเองนะครับสำหรับคนไหนที่เข้ามาใหม่เนี่ยดาวของทุกคนจะเป็นศูนย์นั่นเองนะครับผมหากทุกคนนั้นอยากจะได้สิทธิพิเศษนะครับผมหรืออยากจะได้ของรางวัลเพิ่มเติมนะครับทุกคนสามารถมาอัปเกรดโดยการทำเงื่อนไขตามที่เขาต้องการในแต่ละเลเวลได้เลยนั่นเองนะครับผมมันก็จะได้นะครับทางด้านสิทธิพิเศษพร้อมกับของรางวัลอีกมากมายเลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมส่วนไอ้เจ้า NPC ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านกฎนะครับผมภายในเซิร์ฟเวอร์โดยประมาณนั่นเองนะครับผมเดินตรงมาตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับรับของฟรีประจำวันนั่นเองนะครับผมซึ่งหากทุกคนนั้นออนไลน์นะครับผมครบตามวันนะครับผมที่เขากำหนดแล้วทุกคนก็สามารถมากดรับนะครับผมของฟรีได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมโดยเวลาในการ on นะครับทุกคนจะต้อง on ภายในเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนั่นเองนะครับผมหากออกเซิร์ฟเวอร์นะครับเขาจะไม่นับเวลานั่นเองนะครับทางเซิร์ฟเวอร์เลยแนะนำให้ทำน้ำวน loop นะครับผมเพื่อทำการ on ภายในเซิร์ฟเวอร์หรือว่าใช้ auto jump นะครับผมก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมแล้วตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านอาชีพที่แอดมินจะทำการอัปเดตมาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมแล้วเจ้าแผ่นป้ายตรงนี้คืออะไรตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านกิจกรรมพิเศษตอนรับเปิดเซิร์ฟเวอร์ยอดเติมสูงสุดในเซิร์ฟเวอร์เลือกรับฟรีเลย1ตัวนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้แต่สำหรับคนไหนที่ไม่ได้สายเติมเนี่ยทางแอดมินก็มีกิจกรรมให้ร่วมด้วยนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นไอ้เจ้าตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมสามารถร่วมกับกิจกรรมทางแอดมินได้เลยนั่นเองนะครับผมเพียงแค่ทุกคนนั้นเข้า
Okay.
Discord แล้วไปรับข่าวสารนะครับผมที่แอดมินจะจัดกิจกรรมต่างๆนานาได้เลยนั่นเองนะครับผมและเจ้า NPC ตัวนี้นะครับผมก็คือจะเป็นทางด้าน NPC ทำ quest ต่างๆนานานั่นเองนะครับผมซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนคงจะสงสัยว่าเจ้าไอเทม2ไอเทมนี้นะครับหาได้จากไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหากันด้วยนั่นเองนะครับผมไอ้2ไอเทมนั้นนะครับผมหาได้จากการซื้อนะครับผมหรือว่าทำ quest นั่นเองนะครับผม ส่วนไอ้เจ้า NPC ตัวนี้นะครับผมจะเป็นทางด้าน NPC ทำแฟชั่นนะครับผมรวมถึงอุปกรณ์แฟชั่นด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการทำนะครับเราจะต้องเอาแร่นะครับที่หาได้จากโลกทั่วไปเลยเนี่ยนะครับนำมาแปรรูปเป็นทางด้านแร่คุณภาพสูงต่างๆนานานั่นเองนะครับผมแล้วก็เก็บสะสมแร่คุณภาพสูงนะครับผมนำมาแลกเป็นทางด้านไอเทมพวกนี้นั่นเองนะครับผมแต่แร่คุณภาพสูงเนี่ยนะครับผมยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณสมบัติของมันเนาะยังสามารถนะครับผมนำเพชรคุณภาพสูงเนี่ยนะครับผมรวมกับข้าวคุณภาพสูงนะครับนำมาทำเป็นบัตรต่างๆนานานะครับผมเพื่อเอามาอ้างอิงจาก quest นะครับผมอันแรกตรงนู้นได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคส่วนไอ้ข้าวพวกนี้นะครับผมเราก็สามารถเก็บไปเป็นอาหารได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะโอเคนะครับผมเดินตรงมาตรงนี้นะครับผมจะพบกับเจ้า NPC ตัวนี้นะครับไอ้เจ้า NPC ตัวนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านที่ซื้อไอเทมอันนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งไอเทมอันนี้นะครับผมก็เอาไปประกอบนะครับผมในการทำ quest ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคเดินตรงมาตรงนี้นะครับผมจะพบกับร้านค้านั่นเองนะครับผม NPC ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านร้านรับซื้อของต่างๆนานานั่นเองนะครับผมหากกดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมราคาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมันเป็นเกี่ยวกับร้านขายผักนั่นเองนะครับผมโดยประมาณเนาะส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับ
Okay.
quest นั่นเองนะครับผมเป็น quest ต้นไม้ที่ตัดต้นไม้โดยประมาณนั่นเองนะครับผมเดินเข้ามาตรงนี้นะครับผมจะพบกับโซนนะครับผมขายของต่างๆนานาเลยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นร้านที่ซื้อกุญแจนั่นเองนะครับผมดอกอยู่ที่ 7,500 บาทนั่นเองนะครับผมส่วนไอ้เจ้ากล่องนี้จะเป็นทางด้านกล่องสุ่มแฟชั่นโดยประมาณนั่นเองนะครับผมโดยเดี๋ยวผมนั้นจะซื้อมานะครับผมทดลองให้ดูทั้งหมดเลยละกันนั่นเองนะครับผมไอ้เจ้ากล่องสุ่มนี้มันจะสุ่มอะไรเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูแล้วกันนะครับผมปึ๊บเหมือนเราจะได้เป็นทางด้านแฟชั่นมานั่นเองนะครับผมส่วนวิธีการใส่แฟชั่นใส่ยังไงนะครับก็ให้ทุกคนนั้นเอาเมาส์นะครับผมมาชี้ทางด้านไอเทมเขาก็จะมีบอกอยู่นั่นเองนะครับผมเขาก็บอกให้ทุกคนนั้นกด Ctrl บวก P นะครับผมมันจะเด้งแบบนี้ขึ้นมาจากนั้นนะครับผมก็ทำการกดลากใส่ไปได้เลยนั่นเองนะครับผมในฟังก์ชันตรงนี้นั่นเองนะฮะมันก็จะกลายเป็น skin แบบนี้แล้วนั่นเองนะครับน่ารักชะมัดเลยนะฮะส่วนไอ้เจ้า NPC ตัวนี้ก็คือจะเป็นทางด้านร้านขายแร่นั่นเองนะครับหมายถึงว่าเราเนี่ยนำแร่มาขายได้ที่ NPC ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับร้านซื้ออุปกรณ์นะครับผมของโปเกมอนนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านเครื่องฮิลนะครับเครื่อง trade นะครับผมรวมถึงนะครับผมเครื่องเพาะพันธุ์ต่างๆนานานะครับเราก็สามารถมาซื้อได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมและตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านร้านนะครับผมซื้อของเอาไว้ใส่ให้กับโปเกมอนหรือจะเป็นทางด้านหินต่างๆนานานั่นเองนะครับผมและตรงนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับที่เรียนธาตุต่างๆนานานั่นเองนะครับผมรวมถึงที่ขายฝาด้วยนั่นเองนะครับผมส่วนไอ้เจ้า NPC ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับ NPC ขาย Protection นั่นเองนะครับสำหรับคนไหนที่ใส่โค้ดผมไปเนี่ยทุกคนก็จะได้ ของจิปาถะเยอะแยะไปหมดเลยนั่นเองนะครับผมแล้วเดินขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะครับผมจะพบกับอีกหนึ่งโซนนั่นเองนะครับโซนของพวกนี้นะครับจะเป็นทางด้านโซนของเติมนั่นเองนะครับผมไอ้เจ้า coin gem อันนี้นะครับผมหาได้จากการเติมเท่านั้นนั่นเองนะครับผม พอเติมปุ๊บนะครับทุกคนก็จะต้อง on ในเกมด้วยนั่นเองนะครับเพื่อรับสิ่งของโดยประมาณนั่นเองนะครับผมแล้วก็เอาของนะครับผมนำมาซื้อของเหล่านี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมผมลืมบอกไปนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเทพเกิดทุกชั่วโมงเลยนั่นเองนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่มีเทพเกิดนะครับผมคนเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ค่อนข้างที่จะจัดจ้านพอสมควรเลยนะครับผมนะตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่6โมงนะครับคนก็อยู่ที่20กว่าคนแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าสมมุติยิ่งดึกนะครับคนก็ยิ่งเยอะไปในตัวเลยนั่นเองนะครับผมโอเคบ้านหลังนี้นะครับคืออะไรนะครับเดินเข้ามาหันขวามือนะครับจะพบกับ NPC 2 ตัวนั่นเองนะครับผมไอ้เจ้า NPC แรกเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไรส่วนไอ้เจ้า NPC ที่ 2 อันนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับนำบัตรนะครับผมที่ได้จาก quest ต่างๆนานานะครับผมนำมาแลกนะครับเป็นไอเทมต่างๆนานาได้ที่ NPC ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งบัตร quest นั้นเดี๋ยวผมจะไปสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันหาจากไหนนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าสมมติทุกคนนั้นเดินตรงขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะครับผมจะพบกับที่แรกนะครับผมแฟชั่นนั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้าบัตรแฟชั่นอันนี้นะครับหาได้อยู่2อย่างนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเติมนะครับหรือว่าร่วมกิจกรรมที่แอดมินได้ทำการจัดนั่นเองนะครับผมโดยประมาณเนาะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนนั้นไปหาบัตรนะครับผมที่จะเอามาแลกเป็นทางด้าน
Okay.
quest ข้างล่างเลยดีกว่านะครับผมไอ้บัตรนะครับผมเราสามารถหาได้จาก NPC ที่มีเครื่องหมายอยู่ข้างบนนั่นเองนะครับผมหากกดไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมอบหมายนะครับให้เรานั้นไปทำ quest นะครับผมไปรวบรวมสิ่งของต่างๆนานามาให้กับเขานั่นเองนะครับผมหากทุกคนนั้นรวบรวมสิ่งของต่างๆนานามาให้กับ NPC ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะให้ของรางวัลเป็นพวกบัตรหรือว่าพวกสิ่งของอื่นๆเป็นการตอบแทนให้กับเรานั่นเองนะครับผมโอเคแล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ quest ดอกไม้นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ดูดิมีทางด้านผีทรงผีเสื้อเป็นแฟชั่นปีกโดยประมาณนั่นเองนะครับผมเหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับผม โอเคแล้วตรงนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับ พนักงานนะครับผมเป็น quest แนว MMO นะครับผมที่จะอัปเดตมาเร็วๆนี้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมหันขวามือนะครับผมจะพบกับที่
Okay.
PVP เนาะส่วนหันซ้ายมือตรงนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับที่เปิดกาชานั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการเปิดกล่องเหล่านี้นะครับผมเพียงแค่ทุกคนนั้นมีกุญแจอยู่ในตัวนะครับผมจากนั้นก็กดคลิกได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่เรานั้นจะต้องอ่าน key ก่อนนะครับว่ามันเป็น key อันไหนนะครับผมแล้วก็ค่อยเดินมาเปิดเนาะซึ่งที่ผมซื้อมานะครับผมก็จะเป็นทางด้าน key อันนี้นะครับผม1 key ผมเปิดไปเลยแล้วกันนะครับผมกดคลิกซ้ายเพื่อเปิดส่วนกดคลิกขวานะครับเพื่อดูของในกล่องนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านไอเทมต่างๆนานานั่นเองนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นไอเทมเหมือนกันเนาะและอันนี้ล่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านที่สุ่มโปเกมอน shiny นั่นเองนะครับผมกดไปอีกหนึ่งทีแล้วกันเนาะส่วนตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็คือที่สุ่มโปเกมอนเหมือนกันนั่นเองนะครับผมซึ่งผมไม่มี key นะครับมี key แค่กล่องนี้กับกล่องนี้นะครับผมแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าได้ตัวอะไรมาแล้วบ้างนะครับผมมันอยู่ใน PC นะครับก็น่าจะต้องไปดูที่เครื่องโดยประมาณนั่นเองนะครับผมสำหรับโซนเปิดกล่องก็มีประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเอ้ยเหมือนจะมีเครื่องอยู่ตรงนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับมาดูก่อนละกันนะครับว่ามันได้เป็นตัวอะไรนะฮะ มันเข้าไม่ได้ครับทุกคนโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปดูตอนท้ายคลิปละกันเนาะเดินตรงมาตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นโซนเก็บเลเวลนะครับบวกกับจะเป็นทางด้านที่อัญเชิญเทพนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านที่อัญเชิญเทพนะครับผม กดตรงนี้ก็เป็นการอัญเชิญเลยนั่นเองนะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมมีเทพแล้วกดไปมันจะเสียตังค์ฟรีหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูเลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือราคาอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับผมกดไป1ทีนะครับผมแต่เหมือนว่าผมนั้นไม่มีเทพหรือว่ามีเทพหรือว่ามันอยู่ในไหนก็ไม่รู้นะครับแต่เงินเสียไปแล้วนะฮะเงินเสียไปแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูใน ทางด้านเกี่ยวกับเครื่อง PC ละกันเนาะส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านโซนเก็บ EVS ให้กับโปเกมอนของเรานั่นเองนะครับผมวิธีการดูยังไงก็ให้ทุกคนนั้นเดินมาตรงกลางนะครับเขาก็จะเขียนบอกอยู่นะครับว่าตรงนี้คือที่เก็บ EVS ATK ตรงนี้คือที่เก็บ EVS นะครับผมเกาะนะฮะแล้วส่วนตรงกลางอันนี้นะครับผมก็เหมือนจะเป็นแบบว่าที่เรียนนะครับผมท่าให้กับโปเกมอนใหม่นั่นเองนะครับผมเป็นท่าที่เรามีโดยประมาณนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าสมมุติทุกคนนั้นเดินเข้าซอกตรงนี้มานะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับที่เก็บเลเวลให้กับโปเกมอนนั่นเองนะครับผมก็จะมีทางด้านเลเวล40เลเวล30เลเวล20นะครับผมสำหรับโปเกมอนคนไหนที่ยังเลเวลน้อยก็แนะนำให้ไปเก็บเลเวลเริ่มต้นละกันเนาะโอเคแล้วตรงนี้นะครับคืออะไรตรงนี้ก็คือเป็นโปเกมอนนะครับที่เราสุ่มมาข้างต้นนั่นเองนะครับผมแต่รู้สึกว่าไอที่อัญเชิญเทพนี้นะครับผมเราจะต้องมีของนะครับผมที่จะเอามาอัญเชิญเนาะถ้าสมมุติเรากดสุ่ม4สุ่ม5ไปเนี่ยเงินเราจะหายไปแบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมระบบก็น่าจะมีประมาณนี้ส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านรายละเอียดของในแต่ละยศนั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนที่อยากจะตัดสินใจนะครับในการซื้อยศไหนนะครับผมทุกคนก็สามารถมาดูข้อมูลหรือรายละเอียดในแต่ละยศได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผม แล้วไอ้เจ้า NPC ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้าน NPC นะครับผมทำหมันให้กับโปเกมอนนั่นเองนะครับผมหากทุกคนไม่อยากให้โปเกมอนนะครับที่เราจะขายเนี่ยไปเพาะพันธุ์ต่อได้นะครับทุกคนก็สามารถมา breed ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมหรือว่าทำหมันนะครับของโปเกมอนนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วตรงนี้คืออะไรตรงนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับระบบ Battle Pass ที่มันได้ทำการเด้งขึ้นหน้าจอเรานั่นเองนะครับผมณตอนนี้นะครับผมก็ มีนะครับผม Battle Pass นะครับที่ทำภารกิจสำเร็จไปแล้ว 13 อันเลยนั่นเองนะครับก็สามารถนะครับผมมาแลกเป็นทางด้าน ชุดพวกนี้ได้หรือว่าแฟชั่นพวกนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมเฮ้ยโคตรเท่เลยอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมในการมาแลกเป็นชุดพวกนี้เลยละกันนะครับผมโดยการใช้บัตรนะครับที่ผมได้ทำการเดินนะครับรอบ spawn มาเลยนั่นเองนะครับผมวิธีการใส่ก็กด Ctrl P นะครับผมจากนั้นก็กด ลากใส่ไปได้เลยนี่มันค่อนข้างที่จะเฟี้ยวพอสมควรเลยดูดินะครับมันเป็นเหมือน Star Wars นะครับผมโดยประมาณนั่นเองนะครับผมโอเคเหมือนผมจะพลาดไปที่ NPC อีก NPC หนึ่งนะครับนั่นก็คือเป็น NPC ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับไอ้เจ้า NPC ตัวนี้นะครับผมจะเป็นทางด้าน NPC โซนวาร์ปต่างๆนานานั่นเองนะครับผมจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นอีกหมวดหมู่แยกจากเข็มทิศนั่นเองนะครับผมหากเราทำการกดคลิกที่ NPC ไปเนี่ยมันก็จะเด้งหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับก็จะมีทางด้านวาร์ป spawn วาร์ปโลกสร้างบ้านนะครับวาร์ป PVP วาร์ปกล่องสุ่มวาร์ปโลก MMO รวมถึงวาร์ปโลก Ultra วาร์ปโลก Nether และ DN นั่นเองนะครับผมทุกคนคงจะสังเกตเห็นว่าเอ้าพี่แล้วโลกหาโปเกมอนมันอยู่ไหนแอดมินเขาได้ทำการเอาโปเกมอนต่างๆนานานะครับผมไปเกิดนะครับในโลกสร้างบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเลยนั่นเองนะครับผมไม่ต้องยุ่งยากนะครับผมในการที่จะต้องวาร์ปไปโลกนู้นโลกนี้นอกจากนะครับผมเป็นโปเกมอนนะครับผม Ultra นะครับก็จะต้องไปหาในโลก Ultra นะครับผมหรือว่าเป็นโปเกมอนแนวนรกอะไรต่างๆนานานะครับผมก็จะต้องไปหาในโซนของมันเนาะแต่สำหรับ โปเกมอนทั่วไปเนี่ยทุกคนก็สามารถมาหาในโลกสร้างบ้านพร้อมกับควบคุมในการสร้างบ้านได้เลยนั่นเองนะครับผมและข้อดีหนึ่งอย่างนะครับผมคิดว่าน่าจะเพิ่มอัตราในการเกิดนะครับผมของเทพมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเป็นในโลกเดียวเลยนั่นเองนะครับผม เพิ่มโอกาสในการเกิดแถมหาง่ายขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมที่สำคัญโปเกมอนนะครับผมเทพจะเกิดทุกๆ1ชั่วโมงด้วยนั่นเองนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเทพนะครับให้ทุกคนนั้นจับเลยนั่นเองนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมหากชื่นชอบยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยละกันนะครับผมแล้วที่สำคัญนะครับทุกคนก็อย่าลืมใส่โค้ดที่ผมได้ทำการขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนะครับผมทางด้านไฮไลท์ด้วยละกันนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของเริ่มต้นนะครับที่แอดมินได้ทำการมอบให้กับทุกคนนะครับที่ตามมาจากผมเลยนั่นเองนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าไว้เจอกันใหม่
Okay.
stream หน้าส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับ